สวัสดีครับนี่ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็ พามาสวนโออีกรอบนะอันนี้ก็มาเอาปุ๋ยมาให้โออีก2ลูกเพราะ มาเดือนเสร็จแล้วอันนี้อายุ ทุเรียนก็ประมาณปี 8 เดือนนะฮะนี่ฮะปี 8 เดือนตัวนี้เป็นมูซังคิงดูโคนใหญ่มากฮะ นี่ฮะ ดูโคนฮะ โอ้แล้วก็ทรงพุ่มที่แต่งฮะก็ถือว่าโอเคฮะต้นเริ่มใหญ่ นี่ฮะเริ่มสวย ต้นนู้นก็คือที่บอกคือตายฮะเดี๋ยวปลูกใหม่ ฮะตรงนั้นก็ปุ๋ยเยอะใส่เยอะไป ฮะนี่ก็โอเคนี่มูซังคิงดูสภาพนะฮะ ใช้ได้เลยนี่ฮะเกือบทุกต้นนะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคโดยรวมต้นโอเคแต่ใบออกจะเหลืองๆเพราะว่าเริ่มห่างปุ๋ยอันนี้ก็ประมาณประมาณเดือนฝ่าที่ยังไม่ได้ใส่นี่โอก็จะมาใส่รอบนี้ละ เพราะตอนนี้มันฝนมันทิ้งด้วย แล้วอันนี้ก็คือเป็นดินออกทรายๆนะดิน เนี่ยฮะดินทรายๆเดี๋ยวผมให้ดูฮะเนี่ยดินทรายอย่างนี้เลยเนี่ยฮะ แต่ทุเรียนก็โตได้นะฮะเติบโตได้แล้วการยกโคกสูงของที่นี่ก็คือเขาต้องการให้มันโศกเร็วต้องการให้มันโศกเร็วในช่วงที่มีลูก ฮะเนี่ยฮะดูคิดดูว่า ปี 8 เดือนสูงขนาดนี้แล้วอีก2 ปี มีสิทธิ์ที่จะมีลูกได้ฮะดูซุ่มบอกผมไปแล้วนี่ฮะ ดูทรงดูอะไรฮะ ใช้ได้เลยครับ เนี่ย แล้วก็การแตกยอดเนี่ยดู ถึงใบจะเหลืองแต่การเดินยอดจะเดินตลอดฮะตอนนี้ก็ เดี๋ยวโอจะผสม1 อินทรีย์ก็ตัว633 JC 633สีส้มฮะ ตัวนี้ เนี่ยดูการเดินยอดการแตกยอดได้ดีมากครับ ถือว่าโอเคอันนี้ฮะ เนี่ยอันนี้เป็นมูซังกิงข้างบนแล้วข้างล่างเป็นหมอนทอง หมอนทองก็เริ่มเดินยอดแล้วเหมือนกันฮะ ก็จะมีต้นที่ ชุดล่างที่ยังไม่โต ตรงกลางนี้ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ พอดินชุดนี้จะไม่ค่อยดีแต่จะมี ชุดข้างล่างเลยก็จะโตฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ จะเสมอเสมอและเริ่มพุ่งแล้วยอดเริ่มเดินหมดแล้วฮะ เขาก็เริ่มตัดหญ้าตัดอะไร เนี่ยดูยอด อันนี้เป็นหมอนทองฝั่งนี้มีหมอนทองด้วยฮะนี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย พอเวลาแต่งกิ่งแต่งทรงแล้วฮะมันก็จะสวยฮะ แต่ออกจะเหลืองละที่คลิปลงไป 3-4 วันที่แล้วที่ลงไปมันยังไม่เหลืองมากขนาดนี้ นี่น่าจะร้อนจัดด้วย เนี่ยก็โดยรวมนะฮะประมาณ70 กว่าต้นฮะทุเรียนของโอฮะที่ปลูก อันนี้ก็เขาทำงานกรุงเทพแล้วก็ลงมาเป็นรอบๆฮะ แล้วก็การให้น้ำก็จะให้น้ำก็ให้น้ำอยู่ เขาน้ำก็จะประมาณ3 วัน 4 วันครั้งอยู่ฮะตรงนี้ นี่ฮะ ชุดข้างล่างก็ถือว่าโต เป็นชุดๆนี่ครับ โอเคแต่ส่วนใหญ่ก็จะเดินยอดนะฮะ ถึงใบเหลืองแต่ก็เดินยอดนะฮะเนี่ยเดินยอดหมดเลยฮะ แต่นี่ปุ๋ยมันอาจจะไม่ถึงในช่วง ประมาณ20 วันครั้งกำลังดีถ้ามีเวลาลงมาเติม20 วันครั้ง20 วันครั้งจะไปเร็วกว่านี้มากฮะเพราะยอดมันเดินอยู่แล้ว แล้วก็เสริมความเขียวให้ฮะก็จะไวขึ้นกว่าเดิมนี่ฮะ ฮะโดยรวม ก็โคกเขาก็จะสูงอย่างที่ผมบอกแล้วก็เดินระบบน้ำ ก็เป็นท่ออันนี้นิ้วครึ่งท่อนิ้วครึ่งยาวไปเลยเป็นเมน แล้วก็เข้าตัวท่อนิ้วเข้าต้นเข้าต้นแล้วก็ลดเป็นตัวสี่หุน สี่หุนเป็นหัวบากเป็นหัวผีเสื้อฮะ ปีกผีเสื้อสองข้างนี่ฮะก็ถือว่าวางระบบไว้สวย ใช้ได้เลยฮะนี่ฮะ นี่ฮะโดยรวมนะครับ ถือว่าโอเคได้เลย ถ้าเพื่อนสนใจเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรก็โทรสอบถามได้นะครับนี่ครับมีสาขาไม่มีสาขามีรูปแบบระบบจัดส่งอะไรก็โทรสอบถามกันได้ครับ ครับผม ประมาณนี้ครับฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับครับสวัสดีครับ